ฟังเรื่องผีมาก็หลากหลายอาชีพนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อคำนี้ไหมครับ ว่าคนจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับ ที่ย้ำเตือนคำนี้ได้เป็นอย่างดี โดยอาชีพที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นอาชีพคนขายอาหารข้างทางครับ ฟังมาถึงจุดนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับ ว่าอาชีพแบบนี้มันมีโอกาสเจอสิ่งลี้ลับได้ยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณต้องนะครับ ตัวคุณต้องเองทำอาชีพขายข้าวมันไก่ เรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ในตอนนั้นคุณต้องได้เปิดร้านอาหาร โดยร้านที่คุณต้องเปิดส่วนใหญ่จะอยู่ริมถนนครับ หรือว่าบางครั้งก็อยู่ในพื้นที่ปั๊ม โดยใช้รถเข็นในการขายอาหารในการตั้งร้าน หลังจากที่เลิกขายในแต่ละวัน ก็ได้ใช้วิธีการเข็นรถเข็นไปเก็บตามที่ต่างๆที่ใกล้ๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติตามแบบของสตรีทฟู้ดทั่วไปในเมืองไทย คุณต้องเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่ตัวเองได้ขายอยู่ที่ริมถนนครับ โดยถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี คุณต้องเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ตัวคุณต้องได้เปิดร้านขายของตามปกติ วันนั้นคุณต้องก็ขายมาเรื่อยๆนะครับ จนเวลาล่วงเลยมาถึงประมาณเที่ยงคืน อยู่ดีๆก็มีรถคันหนึ่งครับ ขับเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็จอดอยู่บริเวณริมถนนตรงหน้าร้านพอดี รถคันนี้เป็นรถเก๋งสีขาวครับ หลังจากที่จอดรถเสร็จเรียบร้อย ทางคนขับก็ได้เดินลงจากรถ เดินมาสั่งอาหารที่หน้ารถเข็น เมื่อคุณต้องรับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ตัวคุณต้องก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารให้ลูกค้า แต่อยู่ๆ หางตาของคุณต้องก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่ในรถ โดยสิ่งที่เห็นนั้นคุณต้องเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่งอยู่ที่เบาะหลังทางด้านซ้ายติดกับฟุตบาทนี่แหละครับ แต่ลักษณะการนั่งดูแปลกและก็ดูสะดุดตามากๆ ก็เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้นได้นั่งชิดกับประตูครับ แล้วก็ได้ใช้หน้าแนบชิดติดกับกระจกเลย เมื่อเห็นแบบนั้นคุณต้องถึงกับกั้นยิ้มไว้ไม่อยู่นะครับ เผลอขำขึ้นมา เพราะสิ่งที่ผู้หญิงทำมันดูน่าตลกมากๆ ด้วยความตลกนะครับ คุณต้องถึงกับหันหน้าไปบอกแฟนว่าให้ดูในรถสิ คนนั้นเข้าหน้าแนบกระจกหยอกล้อเล่นกับเรา แฟนก็หันหน้าไปมองตามที่คุณต้องชี้นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าแฟนหันหน้ามาทางคุณต้องอีกครั้ง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ดูอะไรเหรอ ไม่เห็นมีใครเลย เมื่อคุณต้องได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากนะครับทำไมแฟนไม่เห็นอย่างที่ตัวเองเห็น คุณต้องก็เลยหันไปมองที่รถคันนั้นอีกครั้ง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นที่เอาหน้าแนบกระจกตอนนี้ได้หายไปแล้วครับคุณต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยถึงขนาดว่าเดินออกมาจากร้านนะครับไปยืนอยู่ที่ข้างรถ แล้วก็พยายามมองส่องเข้าไปที่เบาะหลังรวมถึงทุกส่วนในตัวรถเลยแต่ก็ไม่พบเห็นผู้หญิงคนนั้น คุณต้องได้แต่ยืนค้างอยู่แบบนั้นเลยครับจนเจ้าของรถเนี่ยได้เดินมาสอบถามคุณต้องว่ามีอะไรหรือเปล่าครับพี่ ในตอนนั้นงงไปหมดเลยครับไม่รู้ว่าตัวเองเมื่อกี้เห็นอะไรกันแน่ ก็เลยบอกกับเจ้าของรถไปว่าไม่มีอะไรครับผมนึกว่ามีหมาอยู่ในรถ คุณต้องก็หันหลังแล้วก็เดินกลับมา แต่ในความรู้สึกก็ยังค้างคาใจอยู่นะครับว่าเมื่อกี้สิ่งที่เห็นมันคืออะไร คืนนั้นคุณต้องก็ขายของไปตามปกติจนถึงช่วงเวลากลางดึก ในตอนที่ลูกค้าเริ่มซาตัวคุณต้องเองก็ได้นั่งทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับรวมถึงนั่งคุยกับเพื่อนๆด้วย แต่ในระหว่างนั้นเองสายตาก็ได้มองออกไปยังถนนและพบว่าตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังจะเดินข้ามถนนด้วยท่าทีที่ดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ด้วยความที่ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับทำให้รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาค่อนข้างจะวิ่งเร็วมากๆเมื่อเห็นแบบนั้นคุณต้องมีอาการตกใจครับก็เลยร้องตะโกนออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้นะครับเพราะอยากให้ผู้ชายคนนั้นข้ามด้วยความระมัดระวัง เพื่อนหลายๆคนที่นั่งร่วมวงอยู่ด้วยในตอนนั้นเมื่อได้ยินเสียงคุณต้องร้องตะโกนโวยวายขึ้นมา ก็พากันหันมองไปยังทิศทางเดียวกัน แต่หลังจากนั้นเหมือนทุกคนพร้อมใจกันเลยครับหันหน้ามามองที่คุณต้องแล้วก็ทำหน้างงๆว่าคุณต้องเนี่ยร้องตะโกนขึ้นมาทำไม แต่ตัวคุณต้องเองก็ยังสายตาจดจ่ออยู่ที่ผู้ชายคนนั้นนะครับ คุณต้องเห็นท่าไม่ดีคุณต้องรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วก็เดินไปที่ริมถนน พยายามโบกไม้โบกมือเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง แต่อยู่ๆเพื่อนทั้งกลุ่มก็เดินมาที่ด้านหลังของคุณต้อง แล้วก็ถามกับคุณต้องว่าบ้าปะเนี่ยคุยกับใคร คุณต้องพยายามอธิบายกับกลุ่มเพื่อนนะครับว่าตอนนี้มีคนข้ามถนนตรงนั้นไงมองไม่เห็นเหรอทุกคนได้แต่ส่ายหน้าครับบอกว่าไม่เห็นมีใครเลยนะ คุณต้องงงมากๆนะครับกับคำพูดของเพื่อนก็เลยหันไปมองที่ผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่าก็ไม่พบผู้ชายคนนั้นแล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าขนเนี่ยลุกไปทั้งตัว เจอสองเหตุการณ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยากปิดร้านในทันทีเก็บของกลับบ้าน เวลาก็ผ่านไป แล้วด้วยความที่ตัวของคุณต้องเองขายของในช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมครับ ทำให้การเดินทางในแต่ละวันก็จะไม่ตรงกับคนทั่วไปตามปกติ มีอยู่คืนหนึ่งครับในช่วงเวลาตีสามหลังจากที่คุณต้องกับแฟนได้ปิดร้านแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน ด้วยความที่ในช่วงกลางดึกทำให้รถบนถนนเนี่ยแทบจะไม่มี ขณะที่กำลังจะขับขึ้นสะพาน อยู่ๆสายตาของคุณต้องก็ได้พบเห็นจักรยานคันหนึ่งครับ กำลังขี่อยู่ที่ด้านหน้าของตัวเองและกำลังจะขึ้นสะพาน ระยะห่างในตอนนั้นน่าจะประมาณร้อยกว่าเมตรได้นะครับ ด้วยความที่ตัวคุณต้องเองขับมาเร็วตัวคุณต้องก็พยายามสังเกตนะครับแล้วก็ระมัดระวังจักรยานคันนั้นกลัวว่าจะไปเฉี่ยวจะไปชนเข้า โดยใช้วิธีการมองเป็นระยะระยะนะครับตาก็ต้องดูถนนแล้วก็สายตาก็แวบไปดูจักรยานคันนั้นบ้างเป็นบางครั้ง คุณต้องมารู้สึกตัวอีกทีในตอนที่ตัวเองอยู่กลางสะพานแล้วครับ และได้สังเกตว่าตอนนี้จักรยานคันนั้นได้ลงถึงตีนสะพานฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้นคุณต้องก็เอะใจขึ้นมาทันทีครับ เพราะว่าด้วยความเร็วของรถยนต์ของตัวเองที่ขับมาเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับ ทำให้ไม่ยากเลยที่จะแซงรถจักรยานในตอนที่ขึ้นสะพาน แต่กลับกลายเป็นว่าจักรยานคันนั้นยังคงทิ้งระยะห่างเท่าเดิมครับและได้ลงสะพานนำหน้าไปก่อนเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตัวเองเนี่ยได้ขับรถลงจากสะพานมา ตัวคุณต้องก็ได้ถามกับแฟนนะครับว่าเห็นรถจักรยานคันเมื่อกี้เหมือนกันหรือเปล่า แฟนก็ได้พยักหน้าบอกนะครับว่าเห็นเหมือนกันแล้วก็เห็นมาโดยตลอดว่ารถจักรยานคันนั้นขี่เร็วขึ้นแล้วก็ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆซึ่งทั้งสองคนก็คุยกันนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่รถจักรยานทั่วไปจะขี่ได้เร็วขนาดนั้น มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตัวคุณต้องได้เล่าไว้ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้านอีกสาขาหนึ่งครับ ซึ่งร้านนี้เป็นสาขาของแฟนคุณต้อง เรื่องราวเรื่องนี้ผ่านมาเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว สาขานี้ก็ขายอยู่ริมถนนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ขายเสร็จในช่วงเวลาประมาณตีสอง ตัวคุณต้องเองต้องเข็นรถเข็นขายอาหารเนี่ยไปเก็บไว้ที่ด้านหลังของปั๊มครับ ซึ่งบริเวณที่เก็บรถเข็นนี้เองจะอยู่ติดกับกำแพง ซึ่งกำแพงของปั๊มเพื่อนๆก็คงเคยเห็นใช่ไหมครับว่ามันค่อนข้างจะสูงสูงประมาณสามเมตรกว่าๆได้ ในคืนนั้นครับขณะที่คุณต้องกำลังเข็นรถเข็นเข้าไปเก็บ หลังจากที่เข็นเข้าไปจนสุดติดกำแพงแล้วตัวคุณต้องก็ได้หันหลังเตรียมตัวที่จะเดินออกมาจากจุดนั้น แต่ทันใดนั้นเองครับหางตาของคุณต้องก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่บนกำแพง สิ่งที่เห็นสิ่งนั้นก็คือผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังนั่งยองๆอยู่ที่บนกำแพง ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อเอามือเท้าคางจ้องมองว่าคุณต้องเนี่ยทำอะไรอยู่ แต่ด้วยความมืดทำให้คุณต้องมองไม่เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นนะครับคือเห็นแต่ว่าเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้คุณต้องตกใจครับ แต่ในความรู้สึกตอนนั้นยังไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องสางอะไรเลยนะครับ คิดแค่ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงพิเรนจังขึ้นไปนั่งอยู่บนขอบกำแพงแบบนั้น คุณต้องก็เลยตัดสินใจหันไปครับเพื่อจะต่อว่าผู้ชายคนนั้นว่าทำไมถึงมานั่งแบบนี้ แต่พอหันไปแล้วคุณต้องก็ต้องขนลุกไปทั้งตัวครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายคนนั้นได้เปลี่ยนท่าทางครับ ใช้แขนสองข้างเนี่ยวางตั้งขึ้น แล้วก็เอามือเท้าคางโผล่มาแค่ครึ่งตัวผู้ชายคนนั้นหัวเราะขำคิกคักเหมือนสะใจที่ได้หลอกคุณต้องครับ แต่ตอนนั้นตัวคุณต้องเองเนี่ยขาแข็งเลยครับจะวิ่งก็วิ่งไม่ออกตกใจก็ตกใจกลัวก็กลัว เลยพยายามตั้งสติแล้วค่อยๆหันหลังเดินก้าวออกมาจากจุดนั้นอย่างช้าๆ พอมาเจอหน้าแฟนคุณต้องก็ตั้งสติครับและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เมื่อได้ฟังแล้วทั้งคู่ก็เลยรีบกลับบ้านในทันที ส่วนประวัติความเป็นมาความน่ากลัวของผู้ชายคนนั้นตัวคุณต้องก็ไม่ได้ไปสืบเสาะหาที่มาที่ไปนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ และนั่นก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของคุณต้องที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเชื่อกันหรือยังครับว่าคนจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอ คำนี้ฟังดูแล้วไม่เกินจริงเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย และก่อนที่จะจากกันไปถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงช่วยรบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ